ถือไว้ก็ถือไว้ยันจะสอยลังเนี่ย ปอกกระถือหู ไม่อยู่จะอยู่ ช่วงเดือนเมษาได้เยอะเลยโอ้โหป่า เนี่ยมันมีแล้วมันหล่นเลย หล่นแล้วเราก็จับมันเลย เนี่ย ไม่มีอย่างนี้แดงไม่อยู่ เนี่ย แต่ เนี่ย ตายแล้ว
3 ตัว 4 ตัวบางทีก็3 ตัวบางทีก็5 ตัวพี่ วันหนึ่งอ่ะแล้วก็ส่งเขาบางทีตัวละ
นี่ไง
200มั่ง300 150แล้วแต่มันเป็นรุ่นมันเป็นสี
ออกนะอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถุงอย่างนี้เลยปั๊บมันลงอยู่ถุงแล้ว โอ้โหโผล่ ถือไว้ก็ถือไว้ยันจะสอยลังเนี่ย ปอกกระถือหู
วันนึงบางทีก็ได้ไม่กี่นั่นแหละหาแต่บางที
เอาไม้ป้ามา
หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป
ไม้มาอยู่มันค่อยมา ไม้เนี่ยเขามีวิธีต่อเขาแต่ตกนี้ มันมี ตรงนี้หล่นเลย ครับ อะไรอย่างเงี้ยผสมเข้าไปเนี่ย ใช่ไหมเราไม่ต้องไปขึ้น ผสมได้เลยเนี่ย ผสมจะแน่น เราก็ส่งได้เลย ปีออก3 หนปีออก3 คอกเหมือนหนู แล้วก็3 เดือนออกทีหนึ่งเราจะจำให้แม่นว่า3 เดือนเราก็ได้ตรงไหนแล้วก็สอยตรงนั้น ก็วนมาใหม่แล้วก็ถึงจะได้ถ้างั้นก็ไม่ได้ ก็ใช้ไม้มันสอยที่รังไว้แหละแล้วมันโดดมาแล้วก็กดไล่จับมัน แล้วก็ไปส่งเขาตัว200-300 200 300อะไรเงี้ย ก็สอยทุกวันแหละได้มั่งไม่ได้มั่งก็พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปอ่ะก็วิธีการก็ต้องใช้ไม้ต่อแล้วก็สอยที่รังมันหล่นมาแล้วก็ไล่จับลูกมัน แค่นี้เองแล้วเราก็ไปส่งเขาก็ไปทีก็สิงห์บุรีมั่งอ่างทองไปแถวแถวสระบุรี ก็สอยอยู่แค่นี้แหละ ก็ผมสอยมาประมาณ 30-40 ปีแล้วก็หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วก็ส่งเรียนอะไรเงี้ยก็อยู่ได้ก็เพราะกระรอกนี่แหละแล้วตื่นตอนเช้ามาเราก็ ขี่รถไปหาตามที่เราเคยได้ก็3 เดือนไปทีนึงรอบหนึ่งรอบหนึ่งอะไรเงี้ยปีก็3 หน จะมีอยู่แค่นี้เองปี3 หนไม่มีอะไรมากมายไปทุกจังหวัดก็ไปสระบุรีมั่งสิงห์บุรีมั่งชัยโยอ่างทองพิเศษ ไปก่อนสิ
เราจอดรถแล้วเราก็เดินลงไปดูรังเราเจอเราก็
ที่เราเจองูเห่าตัวเท่าแขน
ที่ดง
งูเห่าตัว
มันมี ไปอ่ะ